Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟจะมาถามไพ่เนาะว่าไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ เกี่ยวกับหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูละกันนะคะ ว่าจะใช่เรื่องราวของคุณไหมพลังงานวันนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่า ถ้าใช่ถ้าตรงก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอบกันด้วยนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ Lida Tarot เข้าไปสอบถามได้นะคะก๊อฟจะดูเป็นส่งข้อความเสียงกับบวกหน้าไพ่นะคะ ให้จะไม่ได้เป็นการโทรคุยหรือวิดีโอคอลใดๆทั้งสิ้นนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องเป็นกำลังใจให้ก๊อฟสามารถกดคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks ได้นะคะ มาดูกันค่ะ Lovers นะคะ คุณกำลังจะเจอความรัก หรือถ้าใครมีความรักอยู่แล้ว คุณก็อาจจะกำลังที่จักรวาลกำลังจะจัดสรรความรักความสุขนะคะ ให้กับคุณก็เป็นไปได้นะ แต่เดี๋ยวขอเปิดไพ่ขยายก่อนละกันนะคะ แต่เป็นเกี่ยวกับไพ่เดวิลนะคะ เป็นไพ่ของความเสน่หา เป็นไพ่ของความลุ่มหลงนะ ความรักใคร่ ความเหมือนกับคนที่ยึดติดผูกติดนะคะ อาจจะกำลังพูดถึงใครบางคนอยู่ก็ได้นะ ที่ช่วงเวลาเนี้ยคุณค่อนข้างเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูมี sexuality ที่แบบดึงดูดเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ มีคนสนใจคุณ ใครที่คุณโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ ส่วนใครที่คุณมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความรักความโรแมนติก feeling ความเสน่หา ความคลั่งไคล้ ความหึงหวงกันมากๆ แต่มีเกณฑ์เหมือนกันนะ ไพ่ Lover กับไพ่ Devil มีเกณฑ์ที่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณ หรือถ้าคุณมีคนของคุณอยู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีใครคนอื่นที่นอกจากแฟนคุณเข้ามาทำให้หัวใจของคุณสั่นระรัวอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะ Devil กับ Lover นะคะ สองใบนี้เขามาด้วยกันนั่นจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องพิษรักแรงหึง เกี่ยวกับความโรแมนติก feeling เกี่ยวกับนี่ไงหนึ่งถ้วยความรัก เป็นรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรัก ใครโสดจะเจอความรัก ใครที่ไม่โสดให้ระวังจะมีรักเข้ามาเพิ่มเติม นอกเหนือจากคนที่คุณมีอยู่ หรือใครที่เพิ่งอกหักมานะคะ ก็ทิ้งคนเก่าไปได้แล้วแหละ move on เพราะว่าคุณกำลังจะเจอคนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมนะคะกำลังจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่ไม่ใช่แบบพอก๊อฟบอกว่าทิ้งคนเก่าก็พูดเล่นนะ คือบางคนก๊อฟรู้ว่ามันยากที่เราจะลืมนะคะ มันก็ไม่ผิดหรอก ถ้าเรายังจะคงมีความหวังกับคนเก่า แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าความเป็นไปได้มันมากน้อยแค่ไหน รอเราได้อะไรนะคะ อนาคตมีไหม ถ้าเรารู้สึกว่าอนาคตมันไม่มี เราก็จงย้าย direction เปลี่ยน direction หาทิศทางใหม่ๆในชีวิตให้โอกาสกับตัวเอง ในการศึกษาเรียนรู้กับคนใหม่ๆ ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะเลือกใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางใด จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หรือคุณจะตัดสินใจที่จะรอใครบางคนนะคะ ก็แล้วแต่ฟรีวิวของคุณได้เลย แต่หน้าไพ่วันนี้ก็บอกเลยว่า คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอความรักครั้งใหม่กำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือกำลังจะมีใครเข้ามาหลงไหลคลั่งไคล้เสน่หาในตัวคุณ เห็นไหมไนท์ถือถ้วย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอใครบางคนที่มีความน่ารัก มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีความแบบละมุนละไมอบอุ่นน่ะ ไนท์ถือถ้วย เป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะ เป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วมีความเป็นเฟมินีน เป็นแบบพ่อบ้านแม่บ้าน มีความน่ารักสดใสนะคะ ให้พลังงานบวกคุณได้ดีมากๆ คนคนนี้นะ เขาจะทำให้คุณหัวใจคุณเต้นแบบสั่นระรัวควีนถือถ้วย คุณจะเจอความรักแน่นอนค่ะ จากหน้าไพ่นะ คุณจะมีใครบางคนเข้ามายักคิ้วหลิ่วตาให้คุณเห็นไหมนะคะ มามอบความรักให้คุณ แล้วคนคนนี้มีความเป็นคนที่แบบน่ารักละมุนละไมจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ จะอยู่ใกล้แล้วคุณจะได้พลังงานที่ดี คุณอยู่ใกล้แล้วเขาจะเป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณเก่ง พูดจาเพราะ เอาใจเก่ง อยากได้อะไรทำให้ อยากทานอะไรเดี๋ยวทำให้ เป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้าน ชอบทำอาหาร ชอบทำกับข้าว มีความเป็นแม่บ้าน เป็นผ้าพับไว้ มีความเรียบร้อยแต่มีเสน่ห์ แล้วก็มีความน่ารักสดใสใจเย็นแต่อารมณ์อ่อนไหวขั้นสุด คนคนนี้เซนซิทีฟมากนะคะ อ่อนไหวกับคุณมากๆ แล้วไม่ใช่แค่เขาอ่อนไหวกับคุณนะ หัวใจคุณก็สั่นระรัวเพราะเขาเช่นกัน คุณกับเขาจะเป็นคนที่แบบ คลิกกันมากๆอ่ะ พลังงานความคลิกเกิดขึ้นนะคะ Devil กับ Lover อยู่ใกล้กันแล้วโอ้โห เหมือนกับ มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดให้คุณทั้งคู่ มีความเสน่หาในตัวของกันและกัน มี passion มี attraction กันมากๆ ดึงดูดกันมากๆ ขั้นสุด กับคนคนนี้นะคะ เพราะว่า ไพ่ควีนถือไม้เท้าแล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ อยู่ใกล้แล้วคุณจะสดใสเหมือนดอกทานตะวันมีความเบิกบาน เขาจะทำให้คุณรู้สึกเบิกบาน นะคะ แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ ฉลาด เป็นคนที่ดูกระฉับกระเฉง ดูทะมัดทะแมง ดูเป็นคนที่ มีไอเดีย มีความ create นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ romantic feeling ด้วย นะคะ เขาจะเป็นคนที่สรรหา สารพัดวิธีในการที่จะมาเอาใจคุณน่ะ เขาจะเป็นคนที่รู้ว่าคุณจะชอบแบบไหน ชอบอะไร ต้องเข้าหาคุณยังไง นะคะ แล้วเขาเองเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับ มีเสน่ห์เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาต่างคนต่างมีเสน่ห์เด็กถือถ้วย บางคนคุณจะเจอคนรักที่เด็กกว่า คุณอาจจะมีเด็กมาจีบคุณมาสนใจคุณก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเจอ ใครบางคน ที่เขามองว่าคุณน่ารักสดใสมีความแบบอ่อนเยาว์ เขาอาจจะหลงเสน่ห์ในตัวคุณเพราะความน่ารักของคุณก็ได้ นะคะ มีเกณฑ์เจอคนรักอ่ะ มีเกณฑ์เจอคนที่แบบ แล้วเป็นคนที่โชคชะตานำพามาด้วย Wheel of Fortune นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน การมาพบมาเจอกันของคุณกับเขา นะคะ เป็นเรื่องของ พรหมลิขิต ขีดเขียนมาให้เขาได้มาเจอกับคุณนะ เพราะฉะนั้น ก็รู้สึกว่าพลังงานความรักคุณกับเขาครั้งนี้จะมีความสุขกันมากๆ 9ถ้วยนะคะใบนี้เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นการเป็นครอบครัวก็จริง แต่เขาก็จะพาคุณไปถึง9ถ้วยเลยนะ ความสุขความสมหวังอยากได้อะไร คนคนนี้เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่สายเปย์ด้วย เป็นคนที่ชอบดูแล ในขณะเดียวกันเขาก็ชอบให้คุณดูแล แต่เขาก็ดูแลคุณได้ดีเช่นกัน คือต่างคนต่างอยู่ใกล้กันแล้วมีความสุขอะ อยู่ใกล้กันแล้ว มีแต่ยิ้ม มีแต่หัวเราะทั้งวันน่ะ อารมณ์ดีทั้งวันนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกบวกเยอะมากๆ เนี่ย พูดถึงพลังงานบวกเดอะสตาร์มา เขาเป็นคนที่จะเข้ามาฮีลใจคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะตอนนี้นะ คุณจะมีความสุขหรือคุณจะมีความทุกข์ ถ้าคุณมีความทุกข์ เขาจะทำให้คุณหายทุกข์ เขาจะฮีลใจคุณ เขาจะเยียวยาจิตใจคุณเอง เขาจะมาดามใจคุณ แต่ถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้ว เขาจะเป็นส่วนที่เติมเต็มในการเพิ่มความสุขให้กับคุณมากขึ้นไปอีก มีมากกว่าเดิมอีก คุณเชื่อไหม จากที่คุณยิ้มเก่งหัวเราะเก่งมีความสุขสดชื่นมื่น คุณก็จะยิ่งมีพลังงานดีๆในชีวิตคุณน่ะ แล้วคุณกับเขาคนนี้นะ เป็นคนที่อยู่ใกล้กันแล้วเป็นต้องแบบ สร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆร่วมกันน่ะ ทำแต่สิ่งดีๆร่วมกัน นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความแบบไพ่เดวิลมีความหึงหวงบ้างก็ตามนั่นแหละ แต่ความหึงหวงมันเป็นการหึงหวงแบบน่ารักอะ การหึงหวงแบบ ไม่ได้ดุดัน ไม่ได้แบบจะเอาเป็นเอาตาย หึงหวงแบบ พ่อแง่แม่งอนกันกระเซ้าเย้าแหย่กันน่ารัก นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ เขาจะเข้ามาเป็นความสุขของคุณ คุณเตรียมตัวได้เลยนะ เดี๋ยวคุณจะเจอเขาแน่นอน หลายๆคนที่ผ่านมาชีวิตรักของคุณนิ่งมาตลอด บางคนก็อาจจะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวมานานแล้วเนาะ ไม่มีใครเข้ามาเลย แต่เดี๋ยวคุณจะมีคนมาโผล่มาในชีวิตคุณแน่นอน อาจจะมี 1-2 คนด้วยซ้ำ ชีวิตคุณจะไม่นิ่งต่อไปละ นะคะ หรือความสัมพันธ์ถ้าเกิดคุณมีคนรักอยู่แล้ว แล้วดูนิ่งๆกันไป ก็ต้องดูเอาอะค่ะว่า คนใหม่เนี่ยเข้ามาแน่นอน แต่คนเดิมๆของคุณ คุณจะเอายังไงกับเขา คุณก็ต้องไปตัดสินใจแล้วแหละ เพราะพลังงานวันนี้ก๊อฟรู้เลยว่า ส่วนใหญ่เป็นคนใหม่ เป็น New Love 8 ไม้เท้า นะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา อาจจะภายใน 8 วันนี้ก็ได้นะ 8 วัน วันที่ 8 เดือน 8 18 28 นะคะ เนี่ย เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาคุณ ติดต่อมาคุย ติดต่อมาบอกความรัก ติดต่อมาจีบอะฮะ 2 ถ้วย เป็นไงคะ คนคนนี้บอกเลยว่าคุณเจอปุ๊บ แล้วคุณจะสปาร์คปั๊บ เขาจะเป็นคนที่คุณรู้สึกแบบ โอ้โห เจอแล้วทำไมเรารู้สึกเหมือนฉันกำลังเจอพระเอกนางเอกในฝันเลย เหมือนเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย มันเหมาะเจาะเหมาะเหม็ง ดูคู่กันอะดูแบบเป็นพลังงานของคู่กันจักรวาลจัดสรรอะ แต่กลัวอย่างเดียวแหละ กลัวว่าคุณจะติดความสัมพันธ์อื่นอยู่ ตัวเขาอะจากที่ดูส่วนใหญ่นะ เขาก็ น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็จริง ถึงเขาจะมีคนนู้นคนนี้คนคุยคนคบ แต่กอบคิดว่า เขาจะให้ความสำคัญกับคุณ มีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณด้วย ถ้าในกรณีต่างคนต่างมีคนคุยนะ ที่มากกว่า1คนน่ะ นะคะ ช่วงแรกมันอาจจะดูเหมือนเป็นรักเชิงซ้อนนะ ดูอาจจะเหมือนกับเล่ๆกันอยู่ชอบพอกันอยู่ แอบชอบแอบรักแอบดูกันอยู่ ในขณะที่บางคนอาจจะติด คอมมิตเมนต์ ติดความสัมพันธ์อื่น หรือบางคนไม่ได้ติดความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ไม่ได้มี คอมมิตเมนต์ แต่ต่างคนต่างรู้สึกว่าเราก็มีโอกาสในการเลือกเนอะในการคุย ก็อาจจะคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้ แต่คุยไปคุยมาสุดท้ายเขารู้สึกว่าเขาคลิกกับคุณที่สุด เขาก็จะตัดสินใจที่จะเลือกคุณเป็นคู่รัก เลือกคุณเป็นแฟน เลือกคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขา แล้วก็มีโอกาสที่ความรักความสัมพันธ์คุณน่ะ จะพัฒนากันด้วย จะได้เป็นคู่รักกัน ในอนาคต เด็กถือไม้เท้า นะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามาสร้างความสนุกสนาน สร้างความสดใส ซาบซ่าให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะมีความเป็นเด็กสูงมากๆเลย หรือคุณจะมีแฟนเด็กเนี่ย ไพ่เด็กขึ้นมาเต็มเลยเดี๋ยวนะ เด็กถือถ้วย นะคะ แล้วก็เด็กถือไม้เท้า นะ พลังงานมีพลังงานเด็กนะ ระวังจะมีเด็กมาจีบ หรือระวังจะมีแฟนเด็ก แต่คนคนนี้เป็นคนที่สดใสมากๆ เป็นคนที่คุณแบบเจอแล้วคุณรู้สึกแบบ อ่ะ เนี่ย เด็กมาอีกแล้วเห็นไหม เด็กถือเหรียญ เนี่ยก็ดึงไพ่ออกมาเห็นปะ ก็คิดว่าคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเด็กมาติดพัน มีเด็กมาจีบคุณ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะมาเริ่มต้นก่อตัวเป็นความรักกันอีกครั้งหนึ่งกับคนคนนี้ คุณอาจจะเจอรักครั้งใหม่ในวันในเวลาที่ใช่ ในขณะที่บางคนยังจมปลักอยู่กับคนเก่าๆ เดี๋ยวคุณต้องตัดสินใจแล้วนะ บางคนคุณยังไปยึดติด ผูกติดอยู่กับความรักที่ดูเหมือนเจ้ากรรมนายเวรคุณน่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณจะมีตัวเลือกใหม่มาแล้วนะ จะบอกให้ คุณจะมีช้อยใหม่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะต้องสับสนแล้วแหละว่าฉันจะเอายังไงดีอ่ะ คนใหม่ก็น่าสนใจ เราก็ดูเหมือนจะสร้างความสุขให้เราได้มากด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเหมือนเด็กน้อย ถึงแม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นคนที่แบบ อ่อนประสบการณ์ แต่บอกเลยว่าคนคนนี้ เป็นคนที่เอาใจเก่ง แล้วก็เป็นคนที่เปย์เหมือนกันนะ ถึงจะเปย์ได้ยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะเป็นเด็กถือเหรียญ นะคะ แต่บอกเลยว่าเขาจะทุ่มเทเพื่อคุณได้ เป็นคนที่มีเหตุมีผลมากพอสมควรนะ แล้วก็เป็นคนที่ โอ้โห เดอะซัน บอกเลยว่าคนคนนี้เขาจะมาเป็นความสุขของคุณ เขาจะมาเป็นความรักที่ดีของคุณ จะมาเป็นความสมบูรณ์แบบของคุณ นะคะ เป็นคนที่เข้ามาเป็นคนจุดประกาย ในความฝันความหวัง ใครที่คุณผิดหวังหม่นหมองชีวิตเศร้าหมองมา ในอดีตที่ผ่านมาคุณไม่ต้องกลัวนะ เพราะชีวิตคุณกำลังจะเจอแสงสว่างแล้วค่ะ ในความรักของคุณ คุณกำลังจะสมหวังในความรัก คุณกำลังจะเจอความรักที่ดี นะคะ คุณกำลังจะมีคู่ที่ดี มีแฟนที่ดี มี partner คู่คิด เพื่อนคู่คิด มิตรคู่กาย นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นความสุขของกันและกัน ทำให้คุณมีรอยยิ้มในทุกๆวัน คุณชอบไหม นะคะ ในขณะที่บางคนอาจจะมีเหมือนกันนะ บางคนเข้ามาสร้างแต่รอยน้ำตาให้คุณ คุณต้องตัดสินใจแล้วแหละ ว่าคุณจะเลือกใคร เมื่อคุณเจอคนคนนี้ คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดไปเลยก็ได้ แล้วชีวิตเขาก็เป็นคนที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เหมือนเขามีพื้นฐานชีวิตที่ดีมา เขามีแบบอย่างที่ดี ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างในครอบครัวของเขา หรือไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างเขา แล้วทำให้คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับ ชีวิตเขาค่อนข้างเติมเต็ม มีความสุขอยู่กับตัวเอง อยู่กับรอบข้าง ชีวิตเขาค่อนข้างมีพลังงานบวก แล้วเขาก็เป็นคนที่รักตัวเองมากๆ ให้ความสุขกับตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้น เหมือนพอเวลาที่เขามาเจอคุณ เขาอยากจะส่งต่อความสุขเหล่านั้นน่ะ ให้กับคุณ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขไปพร้อมๆกันกับเขา ดีไหม ก็ว่าดีนะคะ สำหรับคนที่คุณจะเจอเนี่ยนะ คนคนนี้ มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษได้ ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมิถุน นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดในธาตุดิน ไฟ น้ำ นะ ดินไฟน้ำก็คือกันพฤษภมังกร เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิก ที่คุณมีเกณฑ์ได้เจอ นะคะ ควีนถือถ้วยเนี่ย มีความเป็นเฟมินีนมากๆ มีความเป็นแบบ มีความน่ารักมากๆอ่ะ คนคนนี้ นะคะ คือบอกเลยเขาจะเป็นเหมือนเจ้าหญิงที่น่ารัก เจ้าหญิงตัวน้อยๆ ดูน่าทนุถนอม ดูมีความอ่อนโยนอ่อนเยาว์ นะคะ เอาใจเก่งที่สุด พูดจาเพราะ คุณจะไม่ได้ยินคำอะไรที่มันแสลงหูคุณเลยอ่ะ ก็บอกเลย คุณจะได้ยินแต่คำพูดดีๆ การกระทำดีๆ การทำเหมือนกับ การทำอะไรที่ดูแบบเยือกเย็นเชื่องช้าเนิบๆ ไม่รีบร้อน ไม่หัวเสียใจเย็น คนคนนี้รอได้ นะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างบางคนมีความร้อนบ้างแต่ไม่ถึงกับไพ่ดาบ ไม่ถึงกับควีนถือดาบนะ เขามีควีนถือไม้เท้ามาก็จริง มีความร้อนแต่ถือว่ากว่าจะร้อนนั่นคือเขามีความอดทนสูง นะคะ คุณจะมีความสุขอะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้นะ คุณจะสุขขั้นสุด แล้วเขาจะเป็นสายเปย์เป็นผู้ให้คุณ เขาจะเป็นผู้ให้มากๆ เขาจะเป็นคนที่หยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ เขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะ เขาชอบความมีเหตุมีผล ชอบความเท่าเทียม ชอบความเสมอภาค ชอบความสัมพันธ์ที่แบบ มีความเขาเรียกว่า มีความเข้าอกเข้าใจ เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน นะคะ แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนยุติธรรมด้วย เพราะไพ่6เหรียญถ้าเป็นสำรับอื่นเนี่ย6เหรียญเขาจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับ เหลื่อมล้ำเนอะ เอียงกระเทเล่อย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเขาจะมีความยุติธรรม เป็นคนที่ชอบความยุติธรรม ความเท่าเทียม ทำอะไรจะเสมอภาค แล้วคุณกับเขาจะเป็นผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมกัน คุณและเขาจะเป็นคนที่ ต่างคนต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันและกัน ถ้าเกิดคุณเจอคนคนนี้ก็บอกเลยว่า ใครที่มีอดีตมาที่ฝังใจปมในอดีตที่มันเลวร้ายนะ คุณจะลืมเป็นปลิดทิ้งเลย คุณจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปมด้อยในชีวิตคุณหมดเลย เพราะคนคนนี้จะมาอุดรอยรั่วให้คุณ จะมาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดหาย จะเข้ามาเป็นคนที่มาเยียวยารักษาแผลใจของคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นทุกอย่างในชีวิตคุณนะคะ The Fool เขาจะเป็นคนที่ขี้เล่น เป็นคนชอบเที่ยว ชอบให้เดินทาง ชอบแบบไปนู่นมานี่ แต่เขาจะพาคุณไปด้วยนะ คุณดูไพ่ The Fool สำรับนี้ เดินกันไป2คนเห็นไหม ถ้าเขาไปไหนเขาจะพาคุณไปด้วย เขาจะเป็นคนที่ให้อิสระกับคุณ แต่ตัวเขาก็ต้องการอิสระเหมือนกันนะ ไม่ได้หมายความว่าการให้อิสระ เขาจะไปทำตัวไม่ดีนะ เพราะไพ่เขาไม่ได้เป็นคนที่แย่ เป็นคนดี เขาจะรู้ขอบเขตว่าเขาทำได้แค่ไหน ขอแค่เพียงคุณอนุญาต ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ ทำในสิ่งที่เขารัก อย่าไปควบคุม อย่าไปกฎเกณฑ์ อย่าไปกำหนด อย่าไปตีกรอบชีวิตเขา คนคนนี้ขอแค่นี้เลย แล้วเขาก็จะให้อิสระกับคุณ คุณอยากไปไหนขอให้บอก คุณอยากทำอะไรขอให้พูด อย่าโกหกกัน ส่วนเขาก็เช่นกัน ถ้าเขาอยากจะไปไหน เขาอยากจะไปเที่ยวไปกินนะคะ ไปพักผ่อน บางช่วงเวลาเขาอาจจะไปกับคุณ แต่บางช่วงเวลาเขาอยากฟรีดอม อยากอิสระเสรี อยากไปกับเพื่อน อยากไปกับครอบครัวเขา อยากไปคนเดียว คุณก็ต้องให้สเปซเขานะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ respect ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองและคุณ เขารู้สึกว่าถึงเราจะเป็นแฟนกัน ถึงเราจะเป็นคนรักกัน แต่เราจะไม่บังคับกัน เราจะต้องให้อิสระเสรีต่อกัน แล้วคู่ของคุณถ้าใช้ชีวิตกันแบบนี้ได้นะ คุณจะมีความสุขด้วย คุณจะคบกันแบบยืดยาว คุณจะมีความสุขกันแบบยืนยาวมากๆ คุณจะไม่ต้องมานั่งคอยหึงคอยหวง ช่วงแรกอาจจะเป็นช่วงหึงหวงเสน่หา แต่พอคุณกับเขาอยู่ไปอยู่ไป คุณจะเริ่มอยู่กันแล้วแบบ ไว้ใจในกันและกันอะเพราะเขาจะทำตัวให้คุณเชื่อใจมากๆ เขาจะไม่ทำตัวแบบแย่ๆกับคุณ หรือไม่ทำตัวให้คุณรู้สึกหวาดระแวง เขาจะพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณ จนท้ายที่สุดอะคุณก็จะมั่นใจในตัวเขามากๆ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องไปตามจิก ไปตามโทร หรือต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นน่ะ คุณรู้สึกว่า โอเค ฉันไว้ใจเขา เขาบอกว่าเขาจะกลับกี่โมง เขาจะกลับตามเวลาที่เขาบอก เขาบอกเขาจะไปกับใคร เขาจะพูดความจริงกับคุณ คนคนนี้พลังงานไม่ได้เป็นคนโกหก ไม่ได้เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบ มีลับลมคมใน ไม่ได้เป็นคนที่ toxic เป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนที่อารมณ์ดีถึงขั้นแบบถ้าคุณ มองเผินๆคุณอาจจะแบบรู้สึกว่า เขาแบบ หัวเราะได้ตลอดยิ้มได้ตลอด ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใส เพราะฉะนั้นเขาก็จะชอบคุณในมุมที่เป็นมุมร่าเริงสดใสเช่นกัน คนคนนี้ไม่ชอบมุม toxic นะ ไม่ชอบมาดราม่ามาร้องห่มร้องไห้ มาชวนทะเลาะอะไรประมาณนี้เขาไม่ชอบเลย เขาเป็นคนที่ชอบคนที่มีพลังงานบวกๆให้กันและกัน ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นให้กับเขาได้นะ ก็บอกเลยว่าความรักครั้งนี้มีความสุขแน่นอน คุณมีความสุขกับเขาแน่นอน จริงๆไพ่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดขยายอะไรแล้วแหละ นะคะ ก็รู้สึกว่าไพ่เขาตอบมาให้คุณทุกอย่างแล้ว คุณจะเจอกับความรัก นะคะคุณจะเจอใครบางคนที่เข้ามาทำให้หัวใจคุณเต้นระรัวอีกครั้งหนึ่งสั่นระรัวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าพลังงานดีอยู่แล้วก็ขอ พูดถึงเรื่องราว ที่ไพ่บอกมาแค่นี้เพราะเขามีทั้ง The Sun มีทั้ง The Star มีทั้งสองถ้วย นะคะมีทั้งความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรจะถามแล้วแหละ ก็ถือว่าไพ่เขาตอบคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะคะอย่าง complete แล้วมาดูไพ่ Oracle กัน นะคะ คุณเชื่อไหมว่าเปิดมาเนี่ยไพ่ต้องหลายใบอะ แต่ ไม่มีไพ่ที่เป็นไพ่ดาบมีมาแค่4ดาบใบเดียว แต่4ดาบมันก็ไม่ถือว่าเป็นไพ่เสียเสมอไปนะเพราะเขามาขยายกับไพ่ดีหมดเลย คือชีวิตคุณจากที่ผ่านมาคุณดูมันดูราบเรียบมันดูนิ่งๆชีวิตมันไม่ได้หวือหวา มันไม่ได้มีอะไรที่มัน น่าลุ้นหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ใจคุณฟูมันดู ชีวิต slow life ธรรมดาธรรมดา แต่เดี๋ยวชีวิตคุณจะใจฟูขึ้นมาแน่นอน นะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก มาดู Oracle กันนะ วันนี้ก๊อฟก็จะเปิดแค่นี้แหละนะคะเพราะก๊อฟคิดว่าTikTok ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วนะคะรอเวลา คุณดูไพ่นาฬิกานะ 10:13 น.นะคะ คุณอาจจะเจอกันช่วงประมาณ เนี้ยเวลาประมาณนี้ก็เป็นไปได้ นะคะหรือวันก็ได้วันที่เท่านี้ นะคะวันที่เท่านี้วันที่10วันที่11 12วันที่1 นะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาเนี้ยที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้เจอกับเขา หรือไพ่ใบนี้ก็คือการรอเวลา การรอเวลาที่เหมาะสม อีกไม่นาน เผลอๆพรุ่งนี้หรือคืนนี้ 4 ทุ่ม 7 นาที 8 นาที หรือ 10 โมง 10 โมง 7 นาที 8 นาที คุณอาจจะเจอคนคนนี้ติดต่อมาหาคุณ ทักคุณมานะคะ มีแจ้งเตือนจากข้อความมา คนคนนี้ทักมาจีบคุณก็เป็นไปได้นะ ไม่แน่นะ หรืออยู่ดีๆคุณได้เจอเขาก็ได้นะ เขาเป็น soulmate คุณด้วยนะ เห็นไหม ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก เพราะว่า Wheel of Fortune มาแล้ว soulmate มา เขามีพลังงานเป็น soulmate ของคุณ เป็นคู่ของคุณนะคะ Co-create นะคะ คนคนนี้เขาจะมาร่วมแรงร่วมใจร่วมสร้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณนะคะ เขาจะมาร่วมสร้างความสุขกับคุณ คุณอยากได้อะไร คุณอยากเป็นแบบไหน คุณอยากมีอะไร เขาจะร่วมมือกับคุณทำในทุกๆอย่าง แต่คุณจะต้องรู้จักที่จะยืดหยุ่นบ้างนะชีวิต อย่าไปตึงมาก เพราะบางคนก็รู้สึกว่าคุณอาจจะตึงกับชีวิตมากเกินไป คุณใช้ชีวิตให้มัน slow life บ้าง บางครั้งดึงความเป็นเด็กในตัวเองออกมาใช้บ้างก็ได้ ไม่ต้องไปตึงเครียดซีเรียสตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะโตแล้วอายุเยอะแล้วแก่แล้ว หรือเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม แต่ทุกคนจะมีความเป็นเด็กในตัวเอง ความเป็นเด็กน้อยในตัวเองเราสามารถดึงมันออกมาใช้ได้นะ ความสดใส ความน่ารัก รอยยิ้มที่บริสุทธิ์จริงใจ เวลาคุณอยู่ใกล้กับเขานะคะ ก็ชวนกันทำในสิ่งดีๆ ชวนกันยิ้ม ชวนกันหัวเราะ ร้องรำทำเพลง ทำอะไรบ้างก็ได้ที่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วมันก็จะส่งผ่านความสุขไปสู่คนใกล้ชิดคุณด้วยอะ ความสงบนะคะ หรือความใจเย็น การรออย่างใจเย็น หรือรอด้วยความสงบ จิตสงบใจ อีกไม่นานนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างมัน flow ไป to the sea ก็เหมือนกับการที่คุณลอยเคว้งเท้งเต้งอยู่บนทะเลอะ แต่คุณไม่จมหรอก คุณอยู่บนเรือ มีเรดาร์พร้อมเห็นไหม แล้วก็มีคนคอยมองคุณอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคุณมองเห็นหรือเปล่าในกล้อง จะมีเป็นหน้าคนที่คอยส่องมองคอยโปรเทคคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้ทุกอย่างมันโฟลว์บ้าง อย่าไปฟิกอะไรมันมากนะคะ ส่วนใครที่คุณเพิ่งจะเจ็บปวดมาเสียใจมา ไพ่บอกคุณก็ต้องถึงเวลาการฟื้นฟูการเยียวยานะคะ เป็นช่วงเวลาการฟื้นฟู แล้วแน่นอนเห็นไหมว่าต้นไม้ต้นนี้จากที่ตอนแรกมันจะตายอยู่แล้ว แต่เริ่มมีใบผลิดอกออกผลมาแล้ว ก็เหมือนกับชีวิตของคุณนั่นแหละ คุณจะมีความสุขสดใสอีกครั้งหนึ่ง ชอบพูดคือการปัดกวาดเช็ดถู ไม้กวาดเนี่ย เคลียร์อะไรก็ตามที่มันเป็นหยักเยื่อหยักใย เป็นสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคุณน่ะ เขี่ยออกไป ปัดกวาดออกไป เช็ดถูออกไปให้หมด เคลียร์ออกไป นะคะ เพื่อที่จะต้อนรับกับสิ่งใหม่ๆ และนี่แหละก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกในวันนี้นะ ก๊อฟจะ ไม่ได้ขยายอะไรทั้งสิ้นนะคะก๊อฟจะจบแค่นี้เลย เพราะก๊อฟคิดว่า เรื่องราวมันดีอยู่แล้ว ไพ่เขาสรุปมาให้คุณใน part เดียวเลยจบ ไม่ต้องมีการขยาย แล้วก็จะไม่ได้เปิดข้อความ เพราะว่าเราไม่ได้มาถามถึงใครทั้งสิ้น นะคะ วันนี้ก๊อฟมาถามไพ่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณแค่นั้น แล้วก็ guideline คำแนะนำประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ